สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่เย็นลองจั๊บจั๊บก๋วยจั๊บอุบลสูตรโบราณไปนะคะทุกคนวันนี้เย็นมาลองเป็นจั๊บจั๊บสูตรต้มยำกุ้งแบบถ้วยนะคะทุกคนก่อนอื่นเลยเราก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะทุกคนแล้วก็จากนั้นใส่เครื่องปรุงค่ะทุกคนตัวนี้จะเป็นรสต้มยำนะคะและเขาก็จะมีตัวกุ้งนะคะกุ้งแห้งมาให้ด้วยตัวนี้ก็จะเป็นหอมเจียวแล้วก็พริกป่นนะคะทุกคน จากนั้นเย็นก็จะปิดฝานะคะแล้วรอ 5-7 นาทีนะคะให้เส้นเขามีความสุกนิ่มนะคะทุกคนสะดวกในการเคี้ยวนะคะตัวนี้ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะทุกคนเราก็จะได้เส้นแบบนี้นะคะทุกคนมีความนุ่มเคี้ยวง่ายนะคะทุกคนคือแบบ ลื่นคอมากๆเลยนะคะแล้วตัวเส้นเขาเนี่ยเรียงเส้นสวยนะคะส่วนกุ้งแห้งของเขานะคะก็มีมาให้ในถ้วยพร้อมเลยหรือว่าใครจะใส่อะไรเพิ่มเติมลงไปก็ได้นะคะเพิ่มสีสันได้ค่ะทุกคน รสชาติเขาอะดีมากๆกลมกล่อมมากๆเลยทุกคน เวลากินน่ะก็คือสดชื่นมากเพราะว่าเป็นต้มรสต้มยำกุ้งด้วยนะคะตัวนี้เปรี้ยวกลมกล่อมกำลังดีค่ะคือเย็นชอบรสนี้มากๆเป็นคนชอบรสจัดรสเผ็ดรสเปรี้ยวนะคะตัวนี้บอกเลยว่าครบเครื่องครบรสมากฟังจากเสียงกินได้เลยนะคะทุกคนใครที่สนใจสามารถไปลองได้เลยนะคะจั๊บจั๊บก๋วยจั๊บอุบลค่ะ